ครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมก็สู่ channel บ้านหลังเขา channel นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับผมมา ชมนะครับผมแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนนะครับผมก็คือ ภูฆ้องคำนะครับผมเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ค้นพบใหม่เมื่อไม่กี่ปีมานี้ นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปชมครับว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมกับ อ่าเดี๋ยว จะพาทุกท่านนะครับผมมาอ่า หา กล้วยไม้แดงอุบล นะครับผม อ่าเมื่อนี้ว่าสิ มาหาหลักการรับชมธรรมชาติ นะครับผมอันนี้เป็น เป็นแหล่งนะครับผมเป็นแหล่งท่องเที่ยว ใหม่นะครับผมของอำเภอกุดข้าวปุ้น นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปชมกัน เดี๋ยวหาก่อน อันนี้ ต้น อะไรก็ไม่รู้ฮะ ต้องหาผู้รู้ นะครับ วันนี้มี ไกด์ท้องถิ่น ผู้ซอยพยาบาลครับผมผู้ซอยหนิง กับสุวิทย์ อ่ะเดี๋ยวเราไป เดินทางกันต่อ ก็ ภูฆ้องคำนะฮะก็มีจุดเด่น อ่ามี เสาเฉลียง นะครับ เสาเฉลียง มันเยอะจน เรียกว่า ร้อยเก้าเสาเฉลียงภูฆ้องคำนะครับผมก็ เดี๋ยวจะพาไปชม ครับ เป็นลายหิน นะครับโอ้ยสวยมากเลย อือหือ เป็น ที่เป็นภูเขานะครับผมที่ ค้นพบ นะครับไม่นาน ยังหาต้นเสาเฉลียงไม่เจอเลย น่าจะอยู่ไม่ไกลมั้งเนี่ย ก็ ภูเขาลูกนี้ก็ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์นะครับ มีธรรมชาติมี พืชมีต้นไม้หลากหลาย นะครับผม ก็ควรค่า แก่การรักษาอนุรักษ์ นะครับผมแล้วก็ควรส่งเสริม ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะพา ไปเบิ่ง อ่าง แข่ เป็นชื่อ ของคนท้องถิ่นที่เรียก นะฮะ เป็นพลานหินที่กว้างมาก ฝั่งนั้นก็จะเป็นเสาเฉลียงอีก ครับ ก็จะเป็นผาสัน แหล่งน้ำ แอ่ง ก็จะเป็นร่องตรงกลางไหลลงมา ลงมาใส่นี่ เป็นแอ่งที่ ไม่ใหญ่ นะฮะ
นี่นี่ที่เป็นรู
เป็นหูวะ โอ้ ส่วงย่ำฝนกับน้ำไหลเลยเนาะ
นี่ตรงนี้เล่นได้แต่แต่มันเป็นถ้ำลงไป
โอ้น้ำลง
ใช่
มันจะเป็น เป็นน้ำลงมา จากที่เห็นเมื่อกี้ เป็นรู อันนี้ก็จะเป็นแอ่งรับน้ำ ไหลลงไป
ตรงนั้นก็จะเป็นน้ำตก
เฮ้ยตรงนั้นก็มีเหรอ โอ้ ว้าว ไปมีน้ำตก ไปเบิ่งน้ำตกกัน เราควรจะลงไหม ให้ไปทางนี้ดีกว่า มันก็เหมือนเป็นแหล่งน้ำตามธรรมชาตินะฮะ มีเฉพาะช่วงหน้าฝน นะครับ อันนี้เป็นแอ่ง สามารถเล่นน้ำได้ อันนี้ น้ำสไลด์ ไป ไปข้างล่าง จะเห็นอยู่ไกลๆเป็นเสาเฉลียง ครับ อันนี้ก็เป็นเสาเฉลียง เหมือนกัน สวยงาม ตรงนี้ก็จะมี เป็นเสาเฉลียง เยอะ สมชื่อฮะ ร้อยเก้า เสาเฉลียง เสาเฉลียง นะครับ ตอนนี้ยังไม่เจอ กล้วยไม้ ดูเสาเฉลียงรอ ก็มี หินที่มีลวดลายที่ แปลกตานะฮะ เนี่ยฮะ ก็เป็นหินเป็นชั้นๆ นะครับ ก็จะเป็นแหล่งน้ำตามธรรมชาติ เป็น คลอง ครับก็ ขึ้นมาก็มีนะครับผม ผักพืชผักนะครับที่หากินได้อย่างเช่นหน่อไม้ อย่างที่เห็นเป็นหน่อ ครับ โอ้โห อันนี้ยังไม่ได้รับการพัฒนานะฮะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเสา เสาเฉลียง <laughs> นะฮะ อีกต้นหนึ่งนะครับ ที่ ยัง ไม่มีใครมาปรับปรุง ก็ยังเห็นเป็นต้น นะครับเสาเฉลียง ไปหา กล้วยไม้แดงอุบลนะครับ อ่านี่ไง เจอแล้ว นี่ครับผม ก็เป็นกล้วยไม้ เขาเรียกอะไร อ่า ตระกูลม้า นะครับ เนี่ย จะพาเข้ามาชมใกล้ๆ ครับผม สวยงามมาก นะครับ ก็ ใกล้จะสูญพันธุ์แล้วนะครับ เพราะว่า ผู้คนก็ หยิบจับ ไปเพาะที่บ้าน นะครับผมตอนนี้เจอไปแล้ว อ่า สามกอ นะครับ เดี๋ยวลองหาเพิ่ม อีก นะฮะ โห อันนี้หินเสาเฉลียงเล็ก <laughs> อ่า เดินทางต่อ เจอไหม อันนี้ก็น่าสนใจ นะครับผม เป็นลานที่น่าสนใจลานหนึ่งนี่ก็เป็นพล เป็นพลานหินนะนี่ก็เป็นเสาเฉลียงเสาเฉลียงนะครับ ฝั่งนั้นก็เป็นเสาเฉลียง นะครับ ซึ่งรูปร่าง อ่าค่อนข้างที่จะสมบูรณ์และสวยงาม นะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูตรงนี้ ค่อนข้างที่จะเป็น เอกลักษณ์ เลยทีเดียว นะฮะ นะครับผม สวยงามมากครับ เสาเฉลียงภูฆ้องคำ นะครับ ครับ ค่อนข้างที่จะสวยงาม ส่วนกล้วยไม้แดงอุบล เห็นอยู่ สาม สี่จุดนี่แหละฮะ ก็ อย่างที่บอกแล้วฮะ ค่อนข้างที่จะ ใกล้ที่จะสูญ พันธุ์ไปแล้วจากตรงนี้ นะครับผม นี่ครับ ฝั่งนี้ก็เป็น เสาเฉลียงเช่นกัน นะครับ เดี๋ยวผมพา เดินไปดูอันนี้ จุดนี้นะครับผมผมเดินขึ้นมาน่าจะเป็นจุดสูงสุด ของภูฆ้องคำ นะครับเนี่ย ทุกท่านจะเห็นว่ามัน เป็นเสาเฉลียงที่ค่อนข้างที่ชัดเจนเลยทีเดียว นะครับ อ่าเดี๋ยวผมมาใกล้ๆนี่ครับ สวยงามมาก นะครับ อืม เดี๋ยวเดินต่อ ไป หากล้วยไม้ด้วย นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่ง นะฮะ จุดถ่ายรูปที่สวยงาม นะครับ ก็จะเป็นข้างหลัง เดี๋ยวเรา เดินต่อไป เพื่อหากล้วยไม้แดงอุบล ก็พยายาม ที่จะหา ให้มันได้ครบแล้วก็นำไป อนุรักษ์นะฮะ อันนี้ก็สวยงามฮะ เสาต้นนี้ เนี่ยฮะ ครับ ก็จะเป็นลานกว้าง นะครับ ก็ ผมลืมอธิบาย ภูมิประเทศ นิดนึงนะครับผม อ่า ตรงนี้เลย จุดที่ผมยืนอยู่นะครับผมคือสถานที่คือภูฆ้องคำ นะครับผมอยู่ในพื้นที่ ตำบลแก่งเค็งอำเภอกุดข้าวปุ้นจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมก็ ถ้า หันหน้าลงฝั่งใต้ ก็จะเป็นอำเภอตระการพืชผลนะครับผม ก็หันหน้าขึ้นเหนือก็จะติด อำเภอโพไซอำเภอเขมราชนะครับผม แล้วก็ฝั่งซ้ายมือนะครับผมฝั่งทิศตะวันออก ก็จะเป็นอำเภอ โพไซ นะครับผม ฝั่งขวามือก็จะเป็น บ้านดงตะหวานนะครับผมเป็นพื้นที่ แหล่งกำเนิด จุดนี้ นะฮะ